ระวังนะมันเหลือ3
ไม่เป็นไรกูรอดอยู่แล้วไปแล้ว
ล็อกไอ้สัส
อุ้ย
กูล็อก
ไม่ใช่
เอา
สวัสดีครับผมเบลิเฟอร์
บันทึกแล้วบันทึกแล้วเอา นี่ก็
สวัสดีครับผมเบน
ลง Demolition กับ Beginner Server นะครับผม เอาตัวที่2ผมมาลงนะครับ ปรับภาพ800 x 600ให้แหลกน้อยลง ไอ้ภูมิ ไปหนึ่ง
ตอนไหมเนี่ย
เอ้ย
ภูมิเคลียร์ทางภูมิเคลียร์ทาง
ไอ้ยมาแล้วนั่นไง โหด
ทะลุเข้าไปเลย
ตรงไหนวะ
Moving forward moving forward please
โหดมึงไปข้างหน้า
ไอ้คนนั้นมันนั่น
ใช่ไวมากหนุ่ม Yeah bitch
ไวสัตว์
มา
เก่งอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดากภูมิ
เก่งเก่งตรงไหนมั่วทั้งนั้น
ไอ้ดากภูมิระเบิด อ๋อ ไอ้ดากภูมิเอากล้องมากด5โยนกล้องมา
อะไรกันวะ
เล่นเลย
อุ้ย
เฮ้ยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ตามผมมา
ตรงนั้นมีสองตัว
โอ้ยนาย
ไม่ทันละ
มันไปหนึ่งไอ้ภูมิมันไปที่หนึ่งไอ้ภูมิมันลงมาที่หนึ่ง
2ตัว
ดักเลย
ก็ตรงนั้นมีสองตัวนะเว้ย
ไอ้ภูมิระวังในประตู
อุ้ยระเบิดควัน
ไป
ตอนนี้ผมดูคุณอยู่
เอาละไอ้ภูมิคุ้มกันผมเลยผมจะไปวางระเบิด Yeah มัน3คนนะมึงคิดดู ไอ้ภูมิเดี๋ยวมันมารอเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วประตูน่ะพุ่งประตูนั้นมันมาแล้ว วางปาระเบิดมา ไง รอด
เชี่ย แพ้เลยทีเดียว
อยู่แล้วบ๊ายบาย เอ๊ะ
เอาแหละแล้วมันก็ปลดระเบิดได้เอง
ปืนผมมันบุกไม่รับไม่ไอ้นี่เว้ยต้องไปเนียน
โอเค
รู้สึกชอบมีคนมาตรงนี้นะเดี๋ยวผมมาร์คเป้าก่อน
จะไปทางไหน
แล้วระเบิดอ่ะ
เห็นยัง
นั่นไงจริงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใครเอาระเบิดไปวะ
เฮ้ยกูล็อก
โว้ปืนกูลั่นช้าเอายูซี่ดีกว่า
ตรงนั้นมี3ตัวไปแล้ว
อุ้ย
ข้างนอกมีดากูเอ้ยข้างนอกมี AW ทำไมเรารั่วจังวะ
ระวังระวัง
ถ้าจะแม่น
ไปวางระเบิดจุดหนึ่งไป
ไอ้ภูมิระวัง
คุ้มกัน ไอ้แมว
ไอ้กูต้องนำเดี๋ย
เออ
เป็นไฟแมน
เหลือกัน2คนแล้วใจเย็น ภูมิวางระเบิด
อ๋อไปวะ
วางระเบิดเสร็จนายไม่ต้องขยับนายเข้ามาอยู่ข้างในกับภูมิ
โอเค
ไอ้ภูมิอยู่อีกมุมนึงอยู่อีกมุมคนละมุมดิ อยู่คนละมุม
อย่างเงี้ยละ
เออรอ
อุ้ยยังไงมันมาแล้วกระสุน
ข้างนอกมา
นายอย่าตกใจอย่าออกไปออกไปเราตาย มันปาแฟด วิ่งเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาแล้วยิงยิงโอ้ทำไมนะ
ไกลแล้วไป
ไม่ทันอ่ะมันมากันเยอะมากเลย
งั้นเปลี่ยนที่วางเดี๋ยวไปวางจุดที่2เดี๋ยวมากับผมไปวางจุด2
โดย
ตรงนี้มันเป็น
Charge defused.
ตรงนี้มันเป็นมุมอับด้วยแหละ
Operation failure. Return to main base.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ยูซี่แล้วมา
เหลือกันเยอะเกินด้วยแหละปัญหา
พวกแมงก็อสองหมดเลย เจ๋งอ่ะ ระเบิดมา
เฮ้ยอย่าบล็อก
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
ไอ้สัตว์นาย
กูก็จะหนี
แล้วมึงจะหนีอะไรวิ่งเข้ามาหากูวะ ระเบิด
เวลากูหนีแล้วกูหนีเป็นทางไงเรื่องของเรื่อง อันไง
อุยยา จากกลุ่มที่หนึ่งเก่งเก่งเก่ง
เต็งเลย อาจ
อลิไม่โดนเลย
เอาจริงๆนะตามภูมิศาสตร์แล้วอ่ะสองไม่ค่อยเหมาะกับการบุก
แพ้ไป
คนเดียวนะ
เฮ้ยมิกิโดโมะมันเนียนว่ะเฮ้ย แพ้ไปครับ
อุ้ย
Operation failure.
ทำไมเราบุกไม่เป็นกระบวนกันเลย
ต้อง มันบุกกันแบบนัว
อย่านัวดินัวแพ้สิ
ปิ๊บ
ๆก็ใช่สิไปทางไหนดี
ไปหนึ่ง
หนึ่งหรือสอง
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ออดไว้โอ้ย
ไปทางนั้นจะดีเหรอ
Please scout the operation area.
อ่า
ใครเป็นช่างภาพเนี่ย
เห็นยังมาร์คให้แล้ว yeah
วะ
จะวางระเบิดแล้ว
เข้าประตูดีไหมเนี่ย
เฝ้าประตูเฝ้าประตู เข้าอีกด้านหนึ่งด้วย
คนละด้านคนละด้าน
นายไปด้านนู้นผมไปด้านนี้เอง
โอเค ทางเดียวกันนั่นแหละ
มีใครเฝ้าระเบิดไหมนี่คือคำถาม
แต่ระเบิดไม่ต้องมันมาได้แค่สองทางนี้เฝ้าหน้าไว้นี่แหละ
ไอ้แฟนฉันนี่ก็ยิงเก่งเจ๊ง โอ้ โอ้ยอะ
ไป
ติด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 ไม่ทันหรอก มันเหลือคนเดียวภูมิเอง
ถ้าหลอกเนี่ยชนะหรอก
เฮ้ยระเบิด
เอ้ย
อ้าว
<laughs>
เออแล้วผมตายได้ไง
ก็โดนซีโฟผมอ่ะ
ระเบิดไงควาย
<laughs>
ซีโฟอะ
อ๋อ
ไม่ยอมออกเลยเอาระเบิดกัน
อุ้ยวิ่งไปหาระเบิดซะงั้น
วางระเบิด คุ้มกันด้วย
เฮ้ย
ปืนคีบนี่คืออะไร
ระวังระวัง ดูคุณอยู่อาคาริ
อะคลีคิวสี่เมื่อกี้ลำเพงอะโอ้ย ตรงนั้นมีสามใช่ไหม
ยังไงทางนู้นข้างหน้า12 นาฬิกา
มันมาสองตัวใช่ไหมนะ
ตัวเดียวไอ้ยสองตัว
สองสองไปละบายบายบายไปแล้วไปแล้วอุ้ย
ระวังนะมันเหลือสาม
ไม่เป็นไรกูรอดอยู่แล้วไปแล้ว
ล็อกไอ้สัส
อุ้ย
<laughs> กูล็อกกูล็อกครับ
<laughs>
<laughs> โรคจิตแล้วกู
เป็นฝ่ายป้องกัน
ใช่
เอาละ
บ้า
ผมจะ mark เป้า
ป้องกันหนึ่งหรือสอง
โอเคไม่มี
ใครเป็นช่างภาพนะอาคาริ อาคาริช่างภาพ
เห็นแล้ว
ตาออเลย
ยังไงบนบันไดบนบันได
กู mark เป้าให้แล้วนะครับ อายเลยว่ะ
อุ้ย
ชิป
เฮ้ย
เล่นอะไรกันวะ
ได้ไงวะ นั่นเล่นอะไรกันวะ
กูสไนมั่งก็ได้เปลืองตังค์กูชิบหายเลย
อุ้ยเดี๋ยว
นาย วิ่งไปเลยไปป้องกันไม่ต้องป้องกันผมมาก็ได้
ฮะ ผมวิ่งไปแล้วผมตายแค่นั้นแหละ
ถ้ากลัวก็ไม่ได้เคลื่อนทัพไปดิ
อยู่ในนั้นอยู่ในฐานหนึ่ง
ให้กู mark เป้าก่อนแจ้
โดนกัน เฮ้ยระวัง
ได้ mark เป้าแล้วไม่เป็นไรคุณฆ่ามันได้ก็พอ
โอ้ยมันเฝ้าอยู่ในฐานนะ
จริงดินั่นแหละอีกตัวไอ้นั่นไม่ได้ซ่อนไอ้นั่นไม่อยู่ไอ้นั่นไม่อยู่โดนจังๆไปนัดนึงน่ะ
อ้าว โอ้ โห ไอเราก็ตกใจนึกว่าอยู่ไม่กล้าบุก
ใครเป็นช่างภาพวะ อ่ะนี่ กี่รอบเลยเนี่ย
ก็ผมมีกล้องผมก็ต้องถ่าย
แอะ นั่นไง
เยอะเยอะครับเยอะครับเยอะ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 ครับไอ้สัตว์ เยอะครับไอ้สัตว์
เยอะเนี่ยไง มันใช้ปืนอะไรอีกฝ่ายอะ
นายออกไปตายนะตายตาย
ตายไหม อุ้ย
โอ้ย
โอ้ FNF 2000อะไรวะ พลาดโทษโทษโทษ
เอาบีกินไทยไปอายชาวโลกนี่ว่ะ
นั่นเด็
มาแล้ว ดูเรดาร์เป็น
ดูเป็นแนวเป็นการเล่นที่รั่วมาก
ไอคนนี้ดูเรดาร์เป็นเว้ย เสือกไม่ซ่อมปืน
ไง ไปสองวะเนี่ย
88% ครับผม
โอเค
เฮ้ย สอง
สอง
วะ
สองเหรอพิมพ์บอก
ไปหนึ่ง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  เสียงระเบิดเสียงดังที่หนึ่ง
หนึ่งนี่แหละ
เฮ้ย
แล้ว
7 วิเท่านั้นใช้เวลาแก้ระเบิด7 วิ
สามแล้ว นั่นไง
Operation failure. Return to main base. Destroyed.
โอ้ยกูแหลก
เอาไงดี
จะมาเป้าให้แล้วไปกันได้เลย กูแหลกครับ
อยากแก้
โหลดบ่อยๆแล้ว
เฮ้ยเยอะข้างบนเยอะ
ผ่าน แม่ยิงบอกพิกัดเลยว่าผ่าน
ไอ้สัตว์กูแหลก
แดง โอ้ยเรา โอ้ยเหี้ยข้างหลัง
เนี่ยกูแหลกอ่ะ
เขาถ่ายอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปรับ frame rate ให้มันไม่กระตุกแล้วแต่ว่าพอแหลกตรงไอ้นี่ ping ที่มันมา
เอาปิงเท่าไหร่วะ45
Operation success. Return to main base.
มี AFA อยู่คนหนึ่งอะอีทีมอะ
Star commended.
AFK
Away from keyboard
เอ
นั่นแหละ
ก็คือเจ๋งแต่เราไม่รู้ว่าตัวไหน
ชื่ออะไรอเล็กเนี่ยแหละ
อเล็กกับแท็กเคิลป่ะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้ย frame rate เหลือ40เอง
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับไมค์ครับไม่ใช่
จอด
Прошу подкрепления для проведения разведки местонахождения цели.
สองตัวอเล็กอุ้ยมีนะหนึ่ง
ขอบคุณที่ยิงให้
หนึ่ง
กู mark แล้วกูได้คะแนนด้วย โอเค
เฮ้ยในนั้นในนั้นเนี่ย
ชิโนเบะเหรอวะ เออชิโนไบเว้ย
จบ เหลือหนึ่ง
เหลือ1-3
องค์ชายคนยิง
เอ๊ะ
เอ้ย1-2ว่ะ ความหวังอยู่
ฮะ
ระวังระวัง
ที่นายว่ะคิด
ตายหมด
Charge set.
โอ้
เอาเฮ้ยหนึ่งสองวะ
2เนี่ยแหละ
หนึ่งหรือเปล่า
อุ้ย ตัวเดียว
เสร็จแล้ว
ได้คะแนนแล้วครับ รอเลยทีเดียว
จบ
ปีเลย
Charge defused.
Yeah bitch
Operation success. Return to main base.
Yeah แหมมียิงเล่น
กูจีจีไม่ออกว่ะโฮม
อันนี้ไม่ค่อยจะจีจีสักเท่าไหร่
กากเกียนไม่รู้จักละ
อ๋อ GG นี่กาเกียนใช่ไหม อ้าวหายไปละ
ก็โดนฆ่า
AFK ครับ
นายเก็บมันให้ได้ ลาเวทด้วย
อุ้ยโดนงานเก็บซะงั้น
ซะงั้นเลย ตาหน้าจะตัดสินแล้วถ้าเราแพ้แมตช์เนี้ยตาหน้าก็ตัดสินแล้ว7-7 ดากภูมิเป็นไงบ้าง
มันเหลือเยอะกว่าเรา
สบาย
มันตายไปสองเอง ดูดาบภูมิอยู่
3-4
เอาไว้ก็น่าจะได้ เอ๊ะ ไปเซตที่หนึ่งนะ
3-3
อุ้ยมินิโคโดโมฟรีสไปละ
เอส
2-2
2-2แล้ว ตายที่จุดสองอะ แนวโน้มเฮ้ย
ภูมิอย่าเพิ่งไปทางนั้นวิ่งไปอีกด้าน
อีด้านตรงนี้มัน เฮ้ย สองวะน่าจะสองสอง สอง
สองภูมิสอง สองใช่สอง
เอาระวังนะภูมิ
ภูมิอย่าวิ่ง
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เป็นไปได้ให้ย่อง ข้างบนมีหนึ่งข้างบนมีหนึ่ง
เจอแล้ว
ข้างบน หลังนั่นน่ะหลังนั่นน่ะมี
แก้
แอะเลย
ใช้เวลาแก้ 7 วิระเบิดใช้เวลาแก้เลย7
เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง
วิ7 วิ7 วิ ไม่ต้องไปสน สละ
เฮ้ย
นั่นไงไม่ต้องไปสนรับเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้างล่างมันมาไม่ทันนะเด็
มึงบอกเองไม่ต้องไปสนอ่ะเอ้ยอ่ะ
อ่ะ <coughs> ตัดสินชะตา
คือปัญหาคืออีกคนมันมาไม่ทัน
ตัดสินแล้ว
ถ้ามันมาทันมันก็ support มึงได้
จะป่าทำไมโอ้ย
เฮีย
อิชิเฮีย เฮ้ย อีกทีเหลือขีดเดียวอ่ะ ตายอ่ะนั่นไง
อ้าวสัตว์หลุดขอบหลับเลยมึง
อุ้ย
เอื้อ
โดนอะไรตายอ่ะ FN
โอ้ยโคตรหล่อเลยนายชนะได้อ่ะ
โอกาส 100% ที่แพ้ เพราะเป็นเคิลอยู่
เฮ้ย
เห็นไหมนาย
เป็นเคิลมึง
ไหนแล้ว
เห็นแล้วมึงไม่ยิงครับ
อุ้ยเชี่ย
สาม
นั่นไง
<laughs> เดินตรงไปนาย
ป้อง
ซิกแซกหน่อยเด้
เดินตรงไป ถ้ามึงไม่ตายก็ช่วยกูได้อย่ามาโทษ
อ้าวอ้าวโปรแกรมเอ้ย AVA ผมเป็นไรล่ะเนี่ย
หมวกหมดแล้ว
เฮ้ยโปรแกรม error
เวน
ชิบหาย ไม่นะ
โปรแกรมอะไรเออเลยจะเล่นอะไรต่อเนี่ย
อ้าวไม่เล่นแล้วเนี่ยก็ถ่ายอีกรอบเมื่อกี้โปรแกรมค้างขออภัย ก็อย่างที่เห็นนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
นี่ก็คือ Beginner ของ Thailand นะครับผม ตัวผมก็เอามาลองปืนใหม่ๆด้วยตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้เก่งกาจเท่าไหร่ ก็จะสังเกตแล้วว่าเซิร์ฟนี้เดินกันมั่วมาก คลิปหน้านะครับจะเป็นถ่าย Demolition Match ในเซิร์ฟเวอร์ Warzone นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวหลักผมลงด้วย ส่วน Dark Poom กับ Ventricle คุณก็จะลงเหมือนกันใช่ไหม
งั้น
คงงั้นอีก โอ้โห แม่งไม่ได้
ไม่รู้
โอ้
<laughs> เร็วเร็วเขาจะไปกันละ
ก็ได้ก็ได้
เอดี้
ไม่ไปแล้ว จะไปนี่ จะไปดูหนัง เอ้ยก็เอ้ย ดูคลิป ไปแล้วเนอะ <laughs> ออกเนียนๆเลย สำหรับเซิร์ฟไทยในตอนนี้นะครับ อาวุธก็มีค่อนข้างจะน้อย และเป็นไปได้ว่าคนเล่นอาจจะหายไปเร็ววันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าพวกผู้บริหารดูอยู่แล้วก็ขออะไรนะ ให้อัพ patch อะไรก็ได้ครับ เร็วกว่านี้สักหน่อย เพราะว่าอาวุธ rare กับปืนแคปซูล ปืนกาชาปองเนี่ยน้อยมาก อาวุธธรรมดาก็น้อย อาวุธรองก็ไม่มี มีดก็ไม่เห็น ปืนพกก็ไม่มา ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ patch หน้าขออัพแบบจัดเต็มแล้วก็รัวๆไปเลยหลายๆ patch นะครับ แล้วก็อย่าทิ้งผู้เล่น เพราะได้ข่าวมาหลายเกมแล้วของ Asia Soft นะครับ Sudden Attack ที่เกาหลีที่1 มาไทยก็ตกกระป๋อง ผมไม่อยากให้ AVA เป็นแบบนั้นนะครับ
เอเชียซัก
เอ้ยอย่าพูดดิ แหม เดี๋ยวกูซวย
เฮ้ยเพิ่งเปิดใหม่ AVA อะยังไม่ทิ้งหรอกรออีกสักปีสองปี
ก็ขอจบการ
เฮ้ยอย่าพูดดิ เดี๋ยวคลิปโดนแบนเว้ย
บันทึก คลิป Demolition Beginner Zone แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม